สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผม JAY Funnel นะครับ เราจะมาพูดคุยถึงข้อดีข้อเปรียบเทียบของ SEO และ Google Ad กันครับสำหรับ Google Ad และ SEO นะครับก็เป็นการตลาดที่อยู่ทางฝั่งของ Google Marketing นะครับซึ่งในส่วนของ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหลักในการทำการตลาดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูความแตกต่างในข้อดีและข้อด้อยของแต่ละแพลตฟอร์ม ก่อนที่จะมาพูดคุยถึง Google Ad และ SEO นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับ Google Ad กับ SEO คืออะไรก่อนที่เราจะมารู้ข้อดีข้อเสียกันสั้นๆละกันนะครับก็ทางฝั่งของ Google Ad นะครับถ้าเรา search คำว่าอะไรก็ตามนะครับเราจะเห็นในส่วนของ ad โฆษณาคือในที่นี้เนี่ยก็เกิดจากการที่เรายิง ad เว็บไซต์นะครับส่วน SEO คืออะไร SEO ก็คือการที่เราทำเว็บไซต์แล้วเลื่อนลงมาถ้าเลื่อนลงมาจากตรงนี้เนี่ยก็จะมาเห็นใน part ของการติดอันดับนะครับในที่นี้เราก็จะเรียกว่าอันดับที่เป็นลักษณะของออร์แกนิกนะครับคือติดอันดับ 1 2 3 4 5 แบบที่ไม่ต้องจ่ายตังค่าโฆษณานะครับตัวนี้ก็คือสรุปคร่าวๆของ Google Ad และ SEO คืออะไรนะครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันโอเคครับก็มาดูข้อดีของ Google Ad กันก่อนนะกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือการที่เราได้ผลลัพธ์ในทันทีนะครับการที่เรายิง Google Ad เนี่ยคือการที่เราสามารถที่จะใช้เงินของเราทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับบน Google แบบภายในครึ่งชั่วโมงหรือภายในวันนั้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น Google Ad เนี่ยค่อนข้างที่จะไวในการที่จะนำเว็บไซต์ติดอันดับนะครับอย่างต่อมาคือเราสามารถที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะครับโดยกลุ่มเป้าหมายในที่นี้ถ้าเรามีข้อมูลที่ชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายไหนเป็นกลุ่มที่ซื้อเราเราก็สามารถจะยิงเว็บไซต์ของเราเนี่ยไปยัง keyword นั้นๆได้ทำให้เราเกิดยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนต่อมานะครับคือเราสามารถจะควบคุมโฆษณาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยการที่เรานำมาติดอันดับเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าให้ติดคำว่าอะไรและติดในข้อความไหนนะครับถ้าย้อนกลับมาดูในส่วนของโฆษณาตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าใน part ของคำโฆษณาอย่างเช่นในส่วนของ Meta Tag และตัว description นะครับในส่วนเหล่านี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าจะให้ Google นั้นขึ้นคำว่าอะไรเพราะว่าเราจ่ายเงินให้ Google ติดอันดับนะครับแล้วก็เราก็สามารถ bidding ได้ว่าเราต้องการอันดับไหนนะครับ1ใน4นี้ในที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับ bidding และกลยุทธ์นะครับข้อดีอย่างที่4ครับคือเราสามารถจะยืดหยุ่นในเรื่องของงบประมาณได้อย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเราอยากจะยิงวันละ300บาทต่อวัน200บาทต่อวันหรือ500หรือ 1,000 หรือจะกี่บาทต่อวันก็ได้นะครับเราสามารถยืดหยุ่นได้จะแตกต่างจากทางฝั่ง Facebook นะครับที่เมื่อเราจ่ายเงินแล้วนั้นบางครั้ง ad โฆษณาอาจจะรันไปเกินในส่วนของที่เรากำหนดไว้นะครับแต่ว่าในฝั่ง Google เนี่ยเราสามารถกำหนดได้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องการจ่ายแค่กี่บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของงบประมาณที่เกินเหล่านี้ครับก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับ Google เท่าไหร่ถ้าเราตั้งค่าได้ถูกต้องนะครับ และสุดท้ายครับเราสามารถที่จะวัดผลเป็นลักษณะของ ROI ได้นะครับคือ ROI คือ Return of Investment นะครับก็คือสมมติในเดือนนี้เราใช้งบประมาณไป 10,000 บาท เราได้กลับคืนมาในมูลค่ากี่บาทนะครับก็การที่ทำ Google Ad เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายในการคิดคำนวณนะครับโอเคต่อมาก็ลองมาดูในส่วนของข้อจำกัดของทางฝั่ง Google Ad กันนะครับอย่างแรกเลย Can be expensive คืออะไรเมื่อกี้ผมบอกว่ามันสามารถจะควบคุมงบประมาณได้ถูกไหมครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันถ้าสมมติว่าเราไปเจอ keyword ที่มีการประมูลที่สูงนะครับอย่างเช่นบาง keyword นะครับผมยกตัวอย่างเดิมอีกนะครับ อย่างเช่น keyword ที่เราเห็นในหน้าจอในที่นี้ครับคือ keyword คำว่าบริษัทรักษาความปลอดภัย มี search volume ที่ดีเลย 6,600 ครั้งต่อเดือนนะครับแต่ว่าลองมาดูในส่วนของ cost per click นะครับก็จะอยู่ที่ 47.18 บาทนะครับก็แปลว่าสมมติว่าถ้าเรามีงบอยู่ที่วันละ500 บาทเราจะได้คนเข้าเว็บไซต์อยู่ที่10 คนเท่านั้นนะครับซึ่ง10 คนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกค้าของเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่างบประมาณนั้นขึ้นอยู่กับราคาของ keyword นั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการยิงโฆษณาเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมมองว่าเป็นแผนระยะสั้นส่วนการทำ SEO คือแผนระยะยาวครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าโฆษณาก็มีสิทธิ์ที่จะสูงหรือแพงขึ้นได้นะครับจากการประมูลเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับต่อมาเราต้องทำการตรวจสอบประสิทธิภาพ ongoing monitor ก็คือ optimize ในส่วนของแคมเปญโฆษณาหรือว่าคอยมาดูโฆษณาของเราบ่อยครั้งนะครับตัวนี้ก็จะคล้ายกันหมดนะครับการเวลาเรายิงโฆษณาอะไรแล้วก็ต้องคอยมาดูนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะแต่ว่าถามว่าข้อจำกัดในที่นี้เนี่ยจำกัดมากไหมผมมองว่าก็ยังดีกว่าการที่เราการมาดูเนี่ยยังดีกว่าโฆษณาฝั่ง Facebook นะครับ Facebook เนี่ยยิงวันนี้ดีพรุ่งนี้อาจจะอยู่ดีโฆษณาก็หายก็ได้แต่ฝั่ง Google เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็ต้องบอกว่าฝั่ง Google เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีตัวแปรอะไรที่มาทำให้โฆษณาของเราพังนะครับเพราะฉะนั้นปล่อยได้ยาวๆได้เรื่อยๆเลยทีนี้มาในส่วนของ part ที่4นะครับในส่วนของ learning curve เนี่ยต้องบอกว่าเวลาเรายิงโฆษณา Google นะครับแน่นอนยิงโฆษณาอะไรก็ตามก็ต้องให้ระยะเวลาในการที่มันจะเรียนรู้ด้วยนะครับใน part สุดท้ายนะครับก็คือ may not improve organic search ranking นะครับก็คือว่าการยิง Google Ad นะครับจะไม่ได้เกี่ยวกับการที่ทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับแบบ SEO คือในที่นี้ Google บอกชัดเจนเลยครับว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรอย่างเช่นสมมุติเรายิงโฆษณาให้คนเข้ามายังเว็บไซต์ของเราอยู่ที่ 10,000 คนในเดือนที่แล้วแล้วเดือนต่อไปเราหยุดยิงเนี่ยไม่ได้แปลว่า keyword ที่เรายิงไปครับมันจะติดอันดับเพราะฉะนั้นเนี่ย Google ก็บอกใน part นี้ชัดเจนนะครับนอกเหนือจากว่าเราอาจจะทำท่ายากก็ได้เช่นสมมุติว่าเรานำคน เข้ามายังเว็บไซต์จากโฆษณาของเรา แล้วเราอาจจะไปยิง retarget ผ่านทาง Facebook ให้คนเข้ามาต่อ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีทางอ้อมที่สามารถที่จะดึงคนเข้ามาก็ได้ครับ แต่ว่าให้เข้าใจว่า Google Ad เนี่ยแยกกับ SEO เลยนะครับ ด้วยวิธีการอะไรต่างๆ ทีนี้เรามาดูทางฝั่ง SEO กันบ้างนะครับ ว่าข้อดีและข้อจำกัดของมันเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ long term benefit แน่นอนนะครับว่าข้อดีของการทำ SEO ครับก็คือการที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยมี traffic เข้ามาอย่างมากนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการทำ SEO คือเกิดความคุ้มค่าในการลงทุนระยะยาว จะดีไหมครับ ถ้าวันนี้ธุรกิจของคุณมีลูกค้าเข้ามายังเว็บไซต์หลักหมื่นต่อเดือนนะครับ ซึ่ง SEO สามารถทำให้คุณได้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องยิงโฆษณาเลย อันนี้ก็คือข้อดีของ SEO นะครับ อัตราการคลิกเกิดขึ้นในอันดับที่สูงนะครับ ก็คือว่าในสมัยนี้นะครับ คนเริ่มรู้แล้วว่าเว็บไซต์ไหนเป็นเว็บไซต์ที่มาจาก SEO เว็บไซต์ไหนที่มาจากทางฝั่ง Google Ad นะครับ ก็แนวโน้มของการกดคลิกหรือกลุ่มเป้าหมายเราที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็มักจะเข้ามาทาง SEO เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการที่จะได้ โอกาสการกดคลิกเข้ามาเนี่ยทางฝั่ง SEO ก็จะเยอะกว่านะครับ จากประสบการณ์จาก Data ที่เราเก็บมานะครับ ต่อมาคือเราสามารถที่จะสร้างแบรนด์ของเราให้เป็นที่รู้จักโดยการทำผ่านตัว SEO ได้นะครับ แน่นอนว่าพอ SEO ทำให้ traffic คนเข้าเว็บไซต์ของเราหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ก็จะทำให้เกิดการ increase brand credibility ของเราเกิดขึ้นขึ้นมาได้นะครับ ในเป็นอัตโนมัติ และต่อมานะครับนี่ก็คือสรุปในหลาย ๆ part นะครับคือมันก็เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าการลงทุนด้วยฝั่ง Google Ad ก็จะได้ Ad ในเดียวนั้นนะครับ แต่ว่าฝั่ง SEO ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดความคุ้มค่านะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็ต้องบอกด้วยว่ามันเป็นการคุ้มค่าในระยะยาวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้อจำกัดของ SEO นะครับคืออะไร สุดท้ายนะครับ SEO นั้นสามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตในระยะยาวได้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านที่สร้างยอดขายสร้าง Qualified Lead นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย SEO ค่อนข้างจะเป็นฟังก์ชันที่นักทำการตลาดทุกคนต้องการที่จะให้เว็บไซต์ติดอันดับบน Google โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสรุปทุกอย่าง ทีนี้ข้อดีของ SEO เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า SEO คือส่วนที่ยากที่สุดของ Google เพราะฉะนั้นเนี่ย SEO ใครทำติดก็จะได้กำไรไปครับ แต่ว่าในที่นี้ก็มีข้อจำกัดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้อจำกัดคืออะไร อย่างแรกคือ slow result คือการได้ผลลัพธ์ที่ช้านะครับ ช้าเพราะอะไร SEO นั้นคือใช้ระยะเวลาคุณตีไปเลยว่า 6-8 เดือนนะครับ กว่าคุณที่จะได้ผลลัพธ์กว่าคุณที่จะได้ lead qualify lead ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการที่ติดอันดับนะครับ เพราะว่า Google จะเลือกเว็บไซต์ที่มีคุณภาพให้ติดอันดับเท่านั้น เพราะฉะนั้น Google คงไม่เลือกเว็บไซต์ที่บางครั้งอาจจะเป็นเว็บไซต์ที่no name แล้วก็เพิ่งสร้างขึ้นมา อาจจะสามารถติดบาง keyword ได้ใน 3 เดือน แต่ว่า keyword ที่ยากนั้นอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ keyword นั้นๆด้วยครับว่าจะยากจะง่ายมากแค่ไหนนะครับ ต่อมานะครับคือต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่า Google ชอบเว็บไซต์ที่ไม่ตายนะครับก็คือมีการอัปเดตอยู่เสมอเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการที่จะมีเว็บไซต์คุณภาพได้คือเราก็ต้องอัปเดตเว็บไซต์ของเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างต่อมาเป็นข้อจำกัด SEO นั้นก็คือมีผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอนนะครับเพราะ SEO คือส่วนที่ยากที่สุดนั้นแปลว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำบางเว็บไซต์แล้วมันอาจจะไม่ติดอันดับก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยผมเคยเจอครับผมว่าคนทำ SEO หลายคนเคยเจอคือบางอย่างที่มันไม่ติดอันดับโดยที่เราก็ไม่รู้เหตุผลนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลลัพธ์บางอย่างเนี่ยมันก็แบบควบคุมยากนะครับเราอาจจะเล่นท่าใหม่ก็ได้นะครับโอเคแล้วทีนี้เนี่ยทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมของ Google ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่นักทำ SEO ต้องทำคือทำอย่างไรก็ได้ให้เว็บไซต์ของเราได้คุณภาพตาม factor ที่ Google กำหนดไว้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นมันเลยมีข้อจำกัดในการทำเพื่อให้เราเสิร์ฟในส่วนของอัลกอริทึมของ Google นะครับและบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้รับผลกระทบจากคู่แข่งของเราก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันก็จะมีบางกรณีเช่นสมมติว่าคู่แข่งของเราเนี่ยหมั่นไส้เราอาจจะยิง backlink มาหาเราก็ได้คือในพวกนี้เนี่ยมันสามารถเกิดผลกระทบได้ครับแต่ว่า Google Ad เนี่ยคู่แข่งเราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากการที่แบบมา bid ราคาแข่งกันแต่ทางฝั่ง SEO เนี่ยมันสามารถที่จะโจมตีเว็บไซต์ ด้วย backlink อะไรต่างๆด้วย spam link หรือว่าเจาะข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอมีวิธีการนะครับฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลเว็บไซต์ทั้งตัวระบบด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็เรื่องสแปมต่างๆด้วยนะครับโอเคจบในเรื่องของการเปรียบเทียบของ SEO และฝั่ง Google Ad นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถใช้ได้2ฝั่งได้นะครับก็ทั้ง Google Ad ให้เป็นแผนระยะสั้นนะครับในส่วน SEO ก็ให้มองในเป็นแผนระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนทำ Google Ad เนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะมันสามารถทำและทดลองได้แต่ทางฝั่ง Google เนี่ยเวลาทำอะครับพยายามดูหลายๆด้านนะครับอย่างเช่นพยายามเช็ค KPI นะครับว่าก่อนเราทำเนี่ย traffic ที่เราจะได้ครับมันเท่าไหร่อันนี้สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมนะครับเวลาจะทำ SEO keyword ที่ต้องการคืออะไรนะครับมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะส่งผลต่อ traffic ไปด้วยนะครับในตัวทีนี้ต่อมานอกจากในฝั่งของ SEO แล้วเนี่ยผมอยากให้เราโฟกัสในเรื่องของ lead นะครับสิ่งเราต้องการคือแน่นอนเราต้องการยอดขายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องการ qualify lead นะครับถ้าทำ SEO แล้ว qualify lead จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมองว่าโอเคจากการยิง Google Ad เนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้น 30% ถึง 80% ก็เป็นได้นะครับอันนี้คือการคำนวณล่วงหน้าครับจริงๆเราสามารถที่จะคำนวณได้นะครับก็พวกนี้เนี่ยก็เป็นการกำหนดว่าก่อนจะทำ SEO ต้องมาวางแผนการขั้นตอนยังไงติดในกี่เดือนใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรต่างๆครับก็อันนี้ก็จะเป็นแผนการต่างๆที่เพื่อนๆถ้าสนใจก็สามารถที่จะแบบโอเคลองพิจารณากันดูนะครับหวังว่าสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์และความรู้ในเรื่องของฝั่ง SEO และ Google Ad กันมากขึ้นนะครับ